วันนี้ผมมาตกเบ็ดครับ ลงจับปลานะครับ นี่ครับ ได้ปลาหมอคางดำครับ ไอ้หยอกเล่นนะ นี่ครับ คุยครับ <laughs> ปูม นี่ครับน้ำครับ ลงไปเลยครับ คุณปลาหาย ปลาหมอหาย วันนี้เราก็มาตกเบ็ดกันนะ ตามสบายสบายที่เราชอบนะ มาตกปลาครับ ไปดิเลย ครับ นี่ครับ
ครับเร็วเอาไว้ไหน
ไม่รู้ว่ะ
อ๋อ
โอ้ น้องน้องสาวเร็วได้ เอิงฮะเอิงฮะเอิง ดูกันนะครับ ในทุ่งนามันมีปลาไหม ไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันมีผมไม่ถนัดมากตอนนี้ เฮีย อ้า คุย คุย ไม่ถนัด ดีผมไม่ถนัดนะผมก็จะ ดูว่าไม่รู้ว่าผมได้แบบ อ่ะลองกันนะ ปลาตามนะครับทุกคนนะครับโอ้โห เซียนแบงค์แล้วก็จับปลาครับ คนอย่างผมจะตกแล้ว
Wow.
มาดูกันจุดต่อไป หมายดีนะ ปลามันไม่กินเลยที่ผมดีจัง นี่ปลาหมอดำนะทุกคน เฮียอะไรมากมายครับ ก็ขอบ ขอโทษครับที่พูดคำหยาบ ผมเบื่อแล้วครับตอนนี้ ช้อนแม่ง โอเชียนาเช็คเลยครับ พาลูพา นะครับคุณแบงค์ ทำนะครับเนี่ยโอ้โอเค ชมสะพานหน้าเหียวครับ ที่ผมลงไปในคลองไม่รู้ผมลงไปทำไมอะไรครับ เอาครับนี่ครับ โอ้ม
ไม่ได้ ห้องนี้ไม่ได้นี่
ได้ไหมครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาหาปลาอะไรกินครับ ตกก็ไม่ได้ผมก็ไม่เอา นี่ครับ ผมช้อนแล้วครับ เซียนแบงค์เกือบตก แต่เขาจ้องเล่นปลาอยู่นะครับ แล้วหวดเข้าไปครับ
เว้ยไม่ได้เที่ยเลย
โอ้ คลิปนี้ก็มีอะไรมากครับ ผมจะมีโอกาสได้ปลา จากลอก ดี ซี เอ้ยล้อเล่นลอกอะไร
Wow.
นะ บาย แล้วผมก็
โอ้ยโอ้ย
จะเหยียบซุปตา ตัวดีเลยเนี่ยผมว่าผมจะซื้อ นะ นะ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 ใหม่ครับ ปลาเคยกัดแล้วรอบนึงได้แล้ว เดี๋ยวภาพให้ดูครับ บาย